ประเทศลือมันเฮงซวย
ดังขึ้นอีก
ประเทศลือมันไม่พัฒนา เออ กูรู้แล้ว รู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว ไอ้ประเทศคอร์รัปชัน ประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยัง อ๋อลืมไป ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน รัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้าง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อัวจะแฉรัฐบาลลือ นายกประเทศลือมันเลว
Yeah, I know. I know.
ขอให้นายกลือตาย
สาธุ
นี่อัวด่านายกลืออยู่นะ มึงก็ด่ามาสิ ใครห้ามมึง ประเทศลือเป็นประเทศกระเทย
มึงไอ้อีกระเทย
ประเทศลือมีแต่คนจน เดี๋ยวก็ไม่มีแล้ว จะรวยกันหมดเหรอเปล่าอดตายกันหมด ผู้ชายบ้านอ้วนหล่อกว่าเยอะ แต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะ ประเทศไทยอาหารไม่อร่อย มึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะ ห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทย มึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสิ กูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันถ้าลือมาว่าจีนอัวจะเอากาลาฟาดหน้าลือ ทุเรียนอะ you know ประเทศอัวมีมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มังกรบ้านมึงอยู่โอ่งข้างบ้านกูนี่ มังคุดบ้านลือไม่อร่อยเลย ใครให้มึงแดกเปลือก เอาหน้ากากคืนมา ไปทวงนายกเอาสิ เพราะกูก็ไม่ได้ใช้